มันแน่นไปหรือเปล่า
เออแน่นไปรักพี่เกิน
ก็รักไง รักเกิน
เอายัง
เอาเลยครับ
ครับผม
อ่ะให้น้องๆพูดถึงงานวันนี้นิดนึงวันนี้น้องๆมาทำอะไรกันบ้างคะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ในงานเปิดตัวนะครับ vivo V สามสิบ Pro ห้า จี นะครับผมอยู่ในงาน Pro Lab นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาได้มาดูกันนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของการเปิดตัวแล้วก็สามารถทำให้แบบทุกคนได้ได้มาลองกันได้ได้มา test กันได้
วันนี้เปิดขายวันแรกด้วยนะครับน่าสนใจมากๆอยากทุกคนมาลองจับดูครับ
ใช่ ภูมิลองจับดูนี่ยังครับ
จับแล้วครับบางมากแล้วก็รู้สึกว่าคือเห็นบางๆนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีข้างในคือเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องได้โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายรูปคือเขาแบบมาเหนือจริงรุ่นนี้ครับ
นอกจากนั้นแล้วเลนส์ดีมากๆถ่ายเซลฟี่นี่เก็บครบทุกคนครับผม
ใช่ครับแล้วรู้ไหมว่าทำไมเลนส์ดี
ทำไมครับ
เพราะเขาใช้เลนส์ไฟ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบสีไหนเป็นพิเศษ
อ่ะ
โอ้
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยไหม
ผมชอบสี white shell
White
Shell White
Shell White
Shell White ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผม
เฮ้ยแต่
แต่ว่านายเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันนวลเข้ากับผมดีเหมาะกับคนนวลๆอย่างผม
แล้วคนเข้มๆอย่างพี่เจดอะ
คนเข้มๆอย่างผมก็ต้องเป็น Night Sky Black
เออ Night Sky Black
สีดำคือผมชอบสีดำอยู่แล้ว
อ่า
ผมก็จะชอบสีพี่ไนท์ครับผมอ่าเร็วๆเลยไปต่อ
Shell White
ผมผมผมชอบสีครับเหมือนเจครับ
ผมผมผมชอบเป็น Shell White เหมือนกันครับเพราะว่านอกจากเห็นเป็นสีขาวมุกแล้วเนี่ยมันจะมี texture อยู่ข้างในด้วยนะใช่มีลายด้วยถ้าจะสังเกตดีสวยมากครับผม
ครับผมก็เป็น Night Sky Black นะครับ สีดำๆเท่
อ่า
เออผมโลเลครับซื้อสองเครื่องได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมาเหนือ
ๆมาแนว
เออมีวัน
ขอบคุณครับม้วน
อ่ะน้องม่อนบอกหน่อยสองสีโลเลเพราะอะไรครับ
โลเลเพราะว่าทั้ง Night Sky Black แล้วก็ Shell White มันสวยไปหมดเลย
อ่า
อยากได้ทั้งสองทั้งสองเครื่องเลยครับ
อ่ะแล้วสไตล์การแบบถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของ ATLAS แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะ
โอ้จริงหลากหลายมากเลยเนาะ
ฝั่งนี้บ้างน้องม่อนจะได้ไม่ต้อง
หลากหลายครับผมผมชอบเซลฟี่มากครับผมเอ่อนั่งอยู่ผมก็อยากเซลฟี่โดยเฉพาะมีกล้องอย่างนี้ก็เซลฟี่ได้ทุกเมื่อเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าอะไรเลย เพราะว่าเนียนทุกรูป
ครับผม
ส่วนผมจะชอบถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศถ่ายวิวอะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ่ายตัวเองด้วยก็มีครับ
เดี๋ยวนี้นี่เขากำลังฮิตเลยคือการซูม ถ้าสังเกตเด็กวัยรุ่นเวลาถ่ายรูปอะเขาจะซูมรูปกันอะไรเงี้ย แต่ถ้ากล้องไม่ดีจริงภาพมันจะแตก แต่เมื่อกี้เราลองแล้วภาพพี่นี้ไม่แตกนะครับผมลองได้นะครับ
ถ้าสังเกตกล้องในและกล้องภูมิ
ใช่
ที่อยู่ในไอจีก็จะเห็นว่า
อ่ะ
ต้องซื้อใหม่แล้ว
ต้องซื้อใหม่แล้ว
อ่า
ของผมเหรอครับของผมชอบถ่ายคนครับ
เออ
ใช่ชอบชอบถ่ายน้องๆชอบถ่ายเพื่อนๆครับผม
ผมชอบมาในแนว cinematic
อ่า
กับสไตล์ฟิล์มหรือว่าอะไรที่มันแบบเออมัน vintage vintage นิดนึงมันมีฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ตัวเองเลยก็คือสบายเลยครับผม
อ๋อก็คือกดฟิลเตอร์ได้เลยในตัวเครื่องเลย
ชิลเลยครับ
ก็ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
ใช่ ไม่ต้องแต่งแล้ว
อ่า
คือผมไม่มีสไตล์ที่ชอบเป็นพิเศษ คือจริง ๆ ชอบแบบว่าคือถ่ายแล้วอะไปเลือกเอาทีหลัง ซึ่งถ้ามีหลาย ๆ โหมดให้ผมอะก็จะตอบโจทย์เพราะว่าผมแบบบางบางบางทีก็จะชอบสีนู้นสีนี้สีนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็น feel ประมาณนี้มากกว่า
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นนักเต้น
เออ
บางทีเรา pose ไวเกินกว่าคนถ่าย
เออ
ทำให้มันเดินมันสั่น
เออ
แต่
แต่
อันนี้ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
มันถ่ายตอนสั่นได้
อ๋อ
ก็คือชัดทุกรูปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบลอ
อ่าครับผม
อยากถามคนที่อยากน้องจูกับน้องมิวอนที่บอกว่าถ่ายเพื่อนๆแล้วจะได้เห็นไหมอ่ะ
เออ
ที่ถ่าย
รูปที่ถ่ายเพื่อนๆนะครับนี่จริงๆผมลงบ่อยนะครับ สามารถไปติดตามได้นะครับที่ ไอ จี
เริ่มฝากเริ่มฝาก
ไอ จี in my eye in my dream
In my eye in my dream ในตาและในฝัน
เออใช่คืออยู่ในตาและอยู่ในเขาเรียกว่าแบบในความฝันในความทรงจำอะไรแบบนี้
ไอจีชื่ออะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
In my eye in my dream ผมว่าผมสะกดไม่ถูกด้วยเอาจริงอะ
ถ้าอยากดูพวกเซลฟี่ของเรา พวกเราก็มี broadcast channel ของแต่ละคนแล้วก็
อ่า
นะครับผมก็จะแอบลงเซลฟี่กันด้วยนิดนึงครับ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นให้น้องๆฝากเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าอันนี้อยู่ถึงวันที่สิบเจ็ด
ใช่
ใช่ครับอาทิตย์นี้ครับผม
อาทิตย์
ก็ครับผมสำหรับงาน vivo V สามสิบ Pro ห้า จี Pro Lab นี้นะครับผมก็อยู่ในถึงวันที่ สามสิบ เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ในอยู่ถึงวัน
สิบเจ็ด
ที่ สิบเจ็ด
เอาวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็ในในงานเนี่ยมีมีเครื่องให้ทุกคนได้ลองแล้วก็มีภาพสวยๆให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับ
แล้วก็อยากเชิญชวน ALIZ มาช่วยอุดหนุน vivo นะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามันเลิศมากๆครับ
โปรโมชั่น
ใช่
ตารางมานั่งกลางกับพี่ เอ ไอ อยู่แล้วครับว่าจริงๆแล้วน้องติดวันไหนน้องว่างวันไหนกันแล้วเราก็พี่ๆพวกพี่พี่ใหญ่ก็จะคอยหาเวลาแทรกเพื่อที่จะแบบมีเวลา match กันได้
ครับผม
ด้วยความช่วยเหลือจากทีมงานแล้วก็ทุกๆคนนะครับ ก็พวกเราก็สามารถเรียนอย่างราบรื่นและทำงานอย่างราบรื่นได้ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีคิวว่างสามารถจ้างได้
โอ้โห
จ้างได้ตลอดเลยครับ
ตลอด
ว่างครับ
คือพร้อมพร้อมพร้อมลาเรียนครับ
เอาแค่นี้ดีกว่า
อาจารย์นะครับฝากฝากด้วยนะครับ
กลางสื่อ
กลางสื่อออกสื่อเลยเหรอ
พร้อมลาเรียนครับ
ครับก็สามารถติดต่องานพวกเรามาได้นะครับทาง ไลน์ แอท
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Work นะครับผม
Work นะครับผม
สามารถ
ใช่ครับผมก็มีคิวว่างอยู่นะครับ
ถูก
นี่สงกรานต์ยังแน่นไม่อยู่เนอะ
จริง ๆ ก็ได้
แน่นอีกเหรอ
ใช่ไหม
แน่นอีกเนาะแน่นอีก
แน่นอีก
สงกรานต์เรายังมีวันว่างนะครับทุกคนนะครับสงกรานต์เรายังมีวันว่างนะครับ
นี่ยิ่งยิ่งพวกผมยิ่งจะจบอ่า midterm เทอมสองกันแล้วก็ยิ่งโอ้ยไม่มีเรียนอีกแล้ว หาเวลาดีกว่าทำงานทำงานเริ่มเริ่มเริ่ม
ก่อนสงกรานต์เดือนนี้ก็ว่าง
อ่าใช่
ตั้งแต่เดือนนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
เออยังมาคุยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบติดหนี้หรอก
มา
เอาเอาเป็นว่าพวกเราชอบทำงานครับใช่ครับเราชอบทำงานมากๆครับก็อยากมาเจอทุกคนอยากมาเจอแฟนคลับแล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขครับผม
นี่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับ อยากมาสัมภาษณ์มาก ๆ เลย
เออ
คิดถึงพี่ๆกันมาก
ใช่
จริง
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มถามแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มถามแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คำถามเด็ดกัน
เริ่มคำถามเด็ดแล้ว
โอเค ให้ ฝากถึง
อ๋อ
แฟนๆแล้วก็คอนเสิร์ต
อ่า
นั่นไง
อ่ามาแล้ว
บัตรวันไหนเวลาไหน
โอ้โห
เอาจริงนะครับ มันติดอยู่ที่ปลายลิ้น
เออ
เออ
มันเกือบจะได้พูดแล้ว
มันแบบฮึบเข้าไปอีกนิดนึงอะ
เกือบแล้วนะ
เกือบจะได้พูดแล้ว
เกือบ
ได้พูดแล้ว
แต่อีกนิดนึง
ใช่ใช่
ต่ออีกนิดนึงจะได้พูดแล้ว
คือคือตอนคือตอนนี้พวกเราแล้วก็ทีมทีมทีมงานทุกคนนะครับ คือเราเราวางแผนเราก็เอ่อทำตาราง schedule schedule
Schedule
ออกมาทั้งหมดแล้วครับผมก็ก็อยากให้ทุกคนเราติดตามอีกนิดนึงครับผมอีกอีกอดใจรอสิ่งที่มาช้ามันจะดีเสมอครับผม
จริงๆอะมีคือมันมีแบบวางไว้แล้ว
ใช่
แค่รอเวลาที่เหมาะสม
เออ
ตื่นเต้นนะ
อ่าได้เลย
อาจจะยังไม่เหมาะหรือเปล่า
อ่า
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครับผม
เดี๋ยวก็ได้ประกาศ
เดี๋ยวก็ได้ประกาศแล้ว
เดี๋ยวได้ประกาศแล้วเดี๋ยวได้ประกาศแล้ว
เดี๋ยวตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปค่ะเก่งหมดแล้วพี่โอก่อนนะคะ
ยิ้ม
Hi ฮัลโหล
ครับผม
ฝั่ง
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ไปพี่
บ๊ายบาย
อ่าขึ้นมาหน่อยป้าบอ่าขึ้นไปข้างหลัง
บ๊ายบาย
มาตรงกลาง
ตรงกลาง
ข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหลังครับอ่ะพี่ทียกมือล่างล่างขึ้น
ล่างขึ้นยางขึ้นยาง
ขึ้นแล้วอ่ะไปพี่เสอดำอ่ะไปพี่ใส่แว่นใส่แมส
อ่าปึ๊บ
ภาพนิ่งครับ
อ่าภาพนิ่ง
vivo vivo เปลี่ยนผ้า
นอนไม่เป็นท่าละ
ขอบคุณครับ
ขอวิดีโอนะคะต้องทำท่าอะไรก็ได้น่ารักน่ารักวิดีโอมือถือนะหนึ่งสองสามไป